เนี่ยไข่ก็จะเป็นอย่างนี้นะเนี่ยไข่เขา โอ้ทุกคนบางเขามาเทปูพอดีเลยอ่ะ นี่เขาเทปูปูเป็นๆเลยอ่ะ ปูเป็นๆเลยนะ
สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เดี๋ยวดาด้า จะพามา เที่ยวตลาดม่วงงามนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะดาด้ามาจากหาดใหญ่ แล้วก็เราจะมาเลี้ยวซ้ายตรงห้าแยกเกาะยอนะคะ ตอนนี้เรากำลังข้ามสะพานเกาะยอ ซึ่งสะพานเกาะยอเนี่ยค่ะจะมี2สะพานดาด้าคือมีคลิปก่อนหน้านี้แล้วเยอะมากเลยนะคะ คลิปเกาะยอ คลิปที่ไปทำบุญ รอบวัดเกาะยอก็มีนะคะ ตอนนี้เรากำลังข้ามสะพานแรกอยู่นะคะ สะพานหนึ่งนะ ทุกคนถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวที่ ใครที่จะมาเที่ยวที่สงขลานะคะอำเภอเมืองสงขลาดาด้าแนะนำที่เที่ยวตรงนี้คือวัดแหลมพ้อนะคะ ที่เราเห็นเป็นพระนอน เป็นพระนอนองค์ใหญ่ๆอยู่เนี่ยค่ะ เป็นพระนอนที่เห็นเป็นเหลืองๆเนี่ยค่ะ ถ้าใครที่มาเที่ยวที่นี่นะมาเที่ยวที่สงขลาเนี่ยค่ะ จะมีตลาดนัดริมเลนะคะ ทุกท่านวันเสาร์นะคะ วันเสาร์จะมีตลาดนัดริมเล เดี๋ยวดาด้าพอดีว่าตั้งกล้องมาฝั่งโน้นนะคะ ตลาดนัดริมเลเนี่ยวัดแหลมพ้อนะ แล้วถ้าเกิดว่าเรามานะเราสามารถขับรถเข้าไปรอบเกาะเวียนรอบเกาะได้เลย ตลาดนัดริมเลเมื่อกี้ที่เราผ่านนะคะวัดอยู่ในวัดแหลมพ้อ จะเป็นคล้ายๆกับเป็นขายของเป็นชุมชน เป็นพวกปลาสดๆเป็นพวกขนมบ้านๆพื้นบ้านของสงขลานะคะ ก็ เราเดินเสร็จเราลัดเลาะริมทะเลได้เลย เสร็จจากนี้นะถ้าเราจะไปไหว้พระอะไรนะคะ เราสามารถจะถามคนที่อยู่ในวัดหรือว่าคนใกล้เคียงเนี่ยว่า ไปวัดจะไปไหว้พระรอบเกาะเนี่ยไปทางไหนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเราไม่ถามเราใช้ GPS ก็ได้จะมีวัดรอบเกาะเลยนะคะ เราก็ขับไปเรื่อยๆจะมีป้ายบอกตลอดว่าวัดอะไรบ้างนะคะ วัดแหลมพ้อนะ ตลาดนัดริมเลแหลมพ้อนะคะ มีทุกวันเสาร์นะคะ มาที่นี่นะคะ ทุกท่านมีขนมเค้กมีจำปาดะนะ ขายนะคะ แล้วก็ ทานอาหารก็จะมีร้านอาหารที่เราขึ้นไปทานอาหารที่บนเกาะยอนะคะบนเกาะยอ ก็จะมีร้านอาหารเยอะเลยลอง search ดูก็ได้นะดาด้าไม่ได้โฟกัสนะคะ ว่าเป็นร้านไหนนะร้านที่บนเกาะยอมีหลายร้านมากเลยนะ แล้วก็เป็นพวก เนี่ยวัดแหลมพ้อวัดท้ายยอเนี่ยมาได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ ทุกคนที่มีสะพานลอยคนข้ามข้างบนตรงนี้คือ เป็นเกาะยอนะคะ เป็นที่ขายของฝากเกาะยอนะ จะมีเป็นผ้าพื้นเมืองของสงขลานะคะ ทุกท่านดาด้าพูดเร็วไปสักนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ จะพยายาม slowly ช้าๆนิดนึง เป็นผ้าพื้นเมือง เป็นผ้า ผ้าอะไรเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับ เป็นผ้าปาเต๊ะเป็นผ้าลายเกาะยออย่างเงี้ยค่ะผ้าพิมพ์ลายอย่างเงี้ยค่ะและก็ที่สำคัญเลยใครชอบอาหารทะเลตากแห้งนะคะทุกคน ถูกมากๆเดี๋ยวขากลับจาก ตลาดม่วงงามถ้าดาด้า memory ยังเหลือเยอะนะยังเหลือเต็มนะคะ ยังไม่เต็มซะก่อนนะดาด้าจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบนึงแต่ถ้าเกิดไม่ได้ถ่ายนะดาด้าจะปักลิงก์เอาไว้นะคะเพราะว่าเคยมาไลฟ์สดแล้วก็ เคยมาถ่ายคลิปวิดีโอที่นี่นะคะสำหรับของฝากจากเกาะยอนะเป็นอาหารทะเลตากแห้งนะคะราคาถูกนะคะ เดี๋ยวดาด้าจะปักลิงก์ไว้ให้ถ้าไม่ได้ถ่ายนะคะแต่ตอนนี้เรากำลังไป ตลาดม่วงงามซึ่งจะมีทุกวันนะคะในตอนเย็นนะ ตลาดม่วงงามนะคะก็จะอยู่ จังหวัดสงขลานี่แหละค่ะ จังหวัดสงขลาเราก็จะขับไปทางเกาะยอตรงไป ดาด้าจะพูดเรื่อยๆนะคะระหว่างการขับรถเนาะเนี่ยที่เราผ่านมาตรงนี้นะคะ นี่ร้านนี้ก็แนะนำนะได้แนะนำเป็นร้านน้ำเคียงดินนะน้ำเคียงดินร้านอาหารน้ำเคียงดินนะคะลองไป search ดูก็ได้ค่ะร้านอาหารทะเลน้ำเคียงดินนะคะทุกคนถ้าเราขับมาตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เขาเรียกว่าทักษิณคดีศึกษานะคะ ถ้าเราขึ้นไปข้างบนก็ไปเที่ยวดูได้ไปดูวิวจะเห็นสะพานป่าเปรมนะน้ำเคียงดินจริงๆแล้วเราขับผ่านถ้ามองด้วยตาเปล่าจะเห็นนะแต่กล้องเรดาร์ไม่เห็นนะคะทุกคน อยู่ระหว่างสะพานติณสูลานนท์สะพาน1กับสะพาน2อยู่ตรงกลางนะคะร้านน้ำเคียงดินเนี่ยค่ะ ก็จริงๆมีร้านหลายๆร้านนะด้าไม่ได้โฆษณานะคือมีร้านหลายๆร้านที่ได้แนะนำให้ไปนั่ง ทานถ้าใครมาเที่ยวนะคะ แล้วก็เนี่ยตรงนี้เป็นทักษิณคดีศึกษาก่อนที่จะถึงสะพาน2นะคะ วิวจะสวยมากค่ะสวยทุกที่ ตรง บนทักษิณคดีศึกษาเนี่ยค่ะข้างบนก็จะมีเป็นหุ่นขี้ผึ้งนะคะทุกท่านถ้าใครมานะเป็นหุ่นขี้ผึ้งแล้วก็ มีเป็นมโนราเป็นรูปของชาวพื้นเมืองสงขลาแต่ก่อนเนี่ยพวกกลุ่มอาชีพอะไรพวกนี้ค่ะ จะปั้นเป็นรูปของขี้ผึ้งนะคะ เสร็จตรงนี้เนี่ยค่ะที่เรากำลัง ที่ดาด้าขับอยู่ตรงนี้เป็นสะพานตินนะ ก็เป็นสะพาน2นะคะ ที่เรามาเมื่อตะกี้เป็นสะพาน1ตรงนี้จะเป็นสะพาน2ถ้าเรามาช่วงกลางคืนนะที่เราสังเกตเห็นเป็นเอกลักษณ์เลยเป็นสัญลักษณ์เลยจะมีคนมายืนอยู่ที่ตรงริมสะพานเนี่ยเยอะมากเขามาตกปลากันค่ะทุกคน เขาก็จะมาตกปลากันนะคะ บริเวณนี้นะคะตรงเขาจะมีที่ตรงบริเวณริมฝั่งชายทะเลเนี่ยก็จะมีอาชีพหนึ่งที่เป็นอาชีพหลักๆของคนที่นี่ก็คือ เป็นอาชีพเลี้ยงปลากระพงในกระชังนะคะเป็นปลากระพงขาวนะคะทุกท่านที่ส่งไปขายทั่วประเทศทั่วโลกนี่แหละค่ะเป็นปลากระพงเกาะยอขึ้นชื่อมากๆเลยนะคะ นะคะโอเคเดี๋ยวเมมจะเต็มนะดาด้าจะ ค่อยไปถ่ายอีกทีตอนถึงตลาดนะคะถ้าใครมาที่อยากมาเที่ยวตลาดม่วงงามประเดี๋ยวดาด้าจะปักแมปไว้ให้นะตรงลิงก์นะคะตรงลิงก์ตรงคำอธิบายใต้ชื่อคลิปนะคะแล้วก็อาจจะปักหมุดไว้ตรงข้อความ คอมเมนต์แรกด้วยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราเจอกันตอนถึงตลาดม่วงงามนะคะ ดาด้าก็ขับมาก่อนที่จะถึง ทางแยกที่จะเลี้ยวไปทางสทิงพระนะคะซึ่งเราจะไปตลาดม่วงงามดาด้าแนะนำนะคะสำหรับท่านที่มาสงขลาแล้วก็จะเข้าข้ามไปฝั่งแหลมสมิลาถ้ามาทางเกาะยอนะเราเลี้ยวมาฝั่งนี้นะคะเราสามารถจะใช้บริการเป็นแพขนานยนต์เห็นไหมคะเขาจะเขียนว่าถ้าแพขนานยนต์เราสามารถจะข้ามแพไปได้เป็น ฝั่งเขาแดงนะคะฝั่งนี้นะก็เราใช้รถยนต์เนี่ยค่ะขึ้นแพข้ามไปฝั่งโน้นได้เลย ข้ามไปฝั่งแหลมสมิลาได้เลยนะคะ ข้ามปั๊บก็จะถึงไปตรงใกล้ชายหาดเลยค่ะใกล้ๆกันเลยนะคะก็จะสะดวกสบายด้วยฝั่งนี้นะคะเผื่อว่าท่านไหนที่มาฝั่งนี้นะคะมาเที่ยวตลาดหรือว่าอะไรแล้วอยากจะไป ฝั่งแหลมจะได้ไม่ต้องขับรถเวียนนะคะสามารถที่จะใช้บริการแพ เราเอารถขึ้นไปบนแพได้เลยนะคะ โอเคตอนนี้ดาด้าก็เดี๋ยวเราจะไป เลี้ยวไปเขาเรียกว่าฝั่งนี้จะไปอำเภอสทิงพระนะคะเราก็จะขับไปเรื่อยๆเดี๋ยว ถ้าท่านที่ใช้ GPS นะคะสามารถจะใช้ GPS ได้เลยตลาดม่วงงามตอนนี้ตลาดอยู่ด้านขวามือของดาด้านะคะเพราะว่าเรามาจากหาดใหญ่ นะ เดี๋ยวดาด้าจะไปกลับรถตรงไฟแดงนะคะ เราจะกลับรถตรงนี้นะถ้าเราตรงไปเนี่ยสามารถจะไป ทะเลน้อยได้แล้วก็ไปวัดพระโคะนะคะซึ่งดาด้าเคยมีคลิป วิดีโอที่ไปวัดพระโคะก่อนหน้านี้นานมากแล้วค่ะ แยกไฟแดงนี้เป็น แยกไฟแดงม่วงงามนะคะทุกท่านน่าจะใช่ดาด้ายังไม่เห็นชื่อป้ายนะ เดี๋ยวดาด้าจะขับรถแล้วก็ แนะนำถ้าใครที่มาเที่ยวที่ตลาดม่วงงามนะคะก็สามารถจะไปเที่ยวชายทะเลม่วงงามได้นะคะเขามีการพัฒนาแล้วตอนนี้นะมีริมหาดแล้วก็มีขายของริมหาดนะแล้วก็สามารถจะนั่ง ทานอาหารทะเลใกล้ๆกับ หาดม่วงงามได้นะที่นี่ก็จะมีหาดทรายแก้วแล้วก็มี รีสอร์ทมีที่พักนะคะเยอะแยะมากมายเลยลอง search ดูนะคะว่าที่พักใกล้ริมทะเลตลาดม่วงงามที่พักใกล้ริมทะเลม่วงงามนะคะขออภัยริมทะเลม่วงงามนะคะที่พัก แล้วก็ อาหารทะเลที่นี่ก็เป็นร้านไม่ใหญ่เป็นร้านแบบว่า ชาวประมงมาทำร้านอาหารเองขายเองนะคะ ถ้าใครที่จะซื้ออาหารสดๆแบบว่าที่เรือเล็กมาเทียบท่านะมาตอนเช้าเลยนะคะเช้าๆเลยก่อน9 โมงเช้านะคะจะมีพวกหอยนางรมมีพวกอาหารสด ปลาสดๆนะพวกปลาจวดปลากุเลา ปลาเก๋าพวกอาหารทะเลสดนะคะ ปลาอย่างเงี้ยค่ะปลาทะเลสดๆนะเยอะมาก อยู่ตรงหน้าหาดม่วงงามเลยนะคะเขาก็จะมีท่าที่ขึ้นเรือหลายท่านะคะ โอเคเดี๋ยวได้รอไฟแดงเสร็จแล้วเราจะกลับรถแล้วก็เราจะเข้าตลาดกันนะคะ
ก็นี่นะคะทุกคนตอนนี้เสียงเพลงคือดังมากดาด้าอยู่ตรงตลาดนะคะตรงตลาดก็เนี่ยค่ะดาด้าให้ดูนะ ตลาดตอนนี้ตลาดเพิ่งเริ่มนะคะคนก็ยังไม่เยอะมากนะเสียงอาจจะเบาไปนิดนึงนะคะแล้วก็ดาด้าก็ไม่มั่นใจว่าจะใส่เสียงได้ไหมนะคะเพราะว่าตอนนี้คือเสียงเพลงดังมากเลยนะคะแต่ว่าคนก็เริ่มทยอยมานะเดี๋ยวดาด้าจะพาเดินไปดู ของกินบริเวณนี้ค่ะบริเวณ ตลาดแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูที่เขาขายเป็นพวกอาหารสดอาหารทะเลสดตรงด้านหลังด้วยนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราไปกันนะคะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวดาด้าจะพาไปดูของที่ขายด้านในตลาดนี้นะคะแต่ยังไม่รู้ว่าตอนนี้แม่ค้าเริ่มมาเยอะหรือยังนะเสียงเพลงค่อนข้างดังมากเลยนะคะ เสียงเพลงดังมากแต่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเพลงดังมากดาด้าอาจจะตัดเสียงออกแล้วก็จะใส่ คำบรรยายเสียงทีหลังนะคะเดี๋ยวลองดูก่อนลองถ่ายดูก่อนนะคะ ดูมะละกอทุกคน ที่นี่จะเป็นตลาดแบบว่า ตลาดชุมชนนะคะเหมือนกับว่าตลาดพื้นเมืองที่ขายเป็นพวกของพื้นเมืองของที่เนี่ยค่ะของที่ สงขลานี่นะคะทุกคน ถ้าใครมานะ ดาด้าเป็นคนชอบตลาดแบบนี้นะชอบมากกว่า ของที่ขายในห้างอันนี้ปลาโอนะคะทุกคนปลาโอย่างนะ ปลาโอย่างเดี๋ยวจะพาเดิน แต่ละซอยแต่ละซอยนะคะ ตอนนี้คือที่ชอบมากเลยคือชอบปลานะ ปลานะคะทุกคนปลานี่ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าอันนี้ปูดำนะคะ ปลาขี้ตังนะคะทุกคนอันนั้นปลาคล้องนะคะ ปลาทรายนะ แล้วก็มีปลาที่ตัวเขียวๆนั้นคือปลากดขี้ลิงนะคะปลาท่องเที่ยว ปลาที่เป็นไข่เหลืองๆที่ไข่เขาจะคล้ายปลาริวกิวคือเป็นปลาหัวโม่งนะคะทุกคน เดี๋ยวดาด้าจะพาไปดูวันนี้คนเยอะมากเลยนะ อันนี้ ลูกเขาคันเราจะเอาไปแกงส้มแบบคนใต้นะคะก็จะแกงกับปลาพวกนี้ค่ะ เนี่ยแกงกับปลากดแกงกับปลา เมนูที่แกงส้มเขาคันดาด้าเคยมีคลิปเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ตรง คอมเมนต์แรกนะคะถ้าใครที่สนใจนะคะ อันนี้คือปลามิหลังหรือว่าปลาดุกทะเลนะคะ ปลามิหลังนะที่ยังเป็นๆอยู่นะเป็นปลาธรรมชาตินะคะทุกคน เป็นปลาธรรมชาติที่นี่จะมีปลากระพงทะเลนะคะที่ขายแล้วก็เป็นปลากระพงที่เขาเลี้ยงในกระชังนะเป็นปลากระพงทะเลนะคะนี่ตัวบิ๊กบิ๊ก ตัวแบบใหญ่มากเลยนะคะ คนที่นี่ส่วนมากแล้วปลาที่ทานคือปลากระพงจะเป็นปลากระพงทะเลทั้งหมดเลยนะคะส่วนมากนะ อันนี้ปลาบางคนเขาเรียกปลาช่อนทะเลนะคะแต่จริงๆแล้วที่นี่เขาจะเรียกว่าปลาเหลนนะคะปลาเหลนแห้งหรือว่าปลาเหลนแดดเดียวนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเอาไปทอดแล้วก็ไปแกงส้ม คือปลาเหลนเนื้อเขาจะคล้ายปลาช่อนนะคะเนื้อเขาจะหวานมาก อันนี้เป็นปลาแดงแต่ว่าจะเป็นปลาแดงขนุนนะ เดี๋ยวเราได้ให้ดูนะคะอันนี้คือปลาแดงนะคะทุกคนแต่ปลาแดงเนี้ยจะเป็นปลาแดงตัวเล็กเขาเรียกว่าปลาแดงขนุนนะคะ ปลาแดงเม็ดขนุนนะ นี่เป็นปลาเหลนเหมือนกันแต่ว่าปลาเหลนนี่ยังไม่ได้ผ่านะคะทุกคน นี่ ปลาเหลนจะเนื้อหวานมากเลยนะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวได้จะพาเดินคือปลาเค็มเยอะมากทุกคนเดี๋ยวได้ให้ดูนะ ปลาเค็มก็เยอะมากปลาไม่เค็มก็เยอะปลาเค็มก็เยอะ นี่ ปลาเค็มแบบนี้เลยนะ ปลาเค็มเยอะมากเลย ตลาดนี้มีทุกวันนะทุกคนถ้าใครมานะ มีทุกวันเลยนะมีตอนเย็นทุกวันเดี๋ยวดาด้า จะใส่ GPS ไว้ให้สำหรับคนที่จะมานะคะ ปลานี้อร่อยทุกคนปลานี้อร่อยนะ อันนี้ปลาแดงเหมือนกันแต่ว่าคนละแดงกันนะปลาแป้น คิดเดียวพอค่ะอันนี้ปลาจวดนะคะทุกคนที่เราทำพุงปลาที่เขาเขียนว่าพุงปลาจวดคือมาจากพุงปลานี้นะแต่อันนี้จะเป็นปลาเด็ดเดียวนะคะ อันนี้ปลาสีเสียด นี่ปลาลิ้นหมาปลาลิ้นหมาแห้งนะคะ เนี่ย ปลาเนี่ยปลาเหลนนี่จะเยอะมากเลยนะ อันนี้ก็ปลาเหลนนะคะแต่ว่าเขาจะเป็นผ่ากับไม่ผ่า อันนี้แห้งแล้วแต่ว่าอันนี้จะเป็นแดดเดียวนะคะเนี่ย เนื้อเขาจะเหมือนปลาช่อนนะคะ นี่นะ อันนี้เขาไม่ผ่านี่จะตัวเล็กนะคะอันนี้คือไม่ผ่า นี่ทุกคนแม่ค้าบอกว่าคือปูหินนะแต่ว่าสีก็คล้ายปูเรด้านะ อันนี้คือปูเสือนะคะปูนี้คือปูเสือนะ ปลาจะมีเยอะมากเลย ปลาทู ปลาทูอันนี้เราเรียกปลากะทิแต่ไม่รู้แม่ค้าเรียกปลาอะไร
ปลากะทินี่ปลากะทิจ้า
ปลากะทินะ ทุกคนดูปลากระพงทะเลใหญ่มาก ปลาแป้นนะคะที่ปลากะทิคือสดปลาสดนะทุกคนสดมากเลยนะ ถ้าใครมาตลาดนี้นะอยากซื้อปลาสดคือไม่ผิดหวังเลยคือปลาแบบว่าสดมาก จะได้ดูนะ ให้ดูตลาดให้ดูบริเวณตลาด แม่ค้ากำลังทำอยู่ เดี๋ยวเราน่าจะพาไปดูที่ กุ้งทะเลนะคะ กุ้งทะเลนี่จะเนื้อแน่นมากปลาหมึก อันนี้คือปลาทรายนะคะ ปลาทรายปลาลิ้นหมา ปลาลิ้นหมานี่ตัวดำๆแบนๆนี่เอาไปทำผัดฉ่าก็ได้นะ อันนั้นเป็นปลาอินทรีนะคะที่แม่ค้ากำลังหั่น วันนี้คนเยอะมากตลาดนะคะทุกคน
ล่ำเลยล่ำเลยจ้า
โอ้ทุกคนบางก็มาเทปูพอดีเลยอ่ะ นี่เขาเทปูเป็นๆเลยอ่ะ นี่ดูปูเป็นๆเลยนะมาแบบเป็นๆเลยนะ เดี๋ยวได้พาไปชมล็อกนี้นะว่า ไม่รู้เมมจะเต็มก่อนไหมนะเดี๋ยวลองดูก่อนนะ อันนี้เป็นปลาทะเลเหมือนกันแต่เราเรียกว่าไอ้ดักไม่รู้แม่ค้าเรียกอะไร อ๋อแม่ค้าเขาเรียกดอกสนนะทุกคนเราเรียกว่าปลาดักนะคะนี่แทงเจ็บมากเจ็บที่สุดในทะเลในปลานี้นะ ตัวเล็กก็จริงแต่ว่าแทงเจ็บมากเลยนะเดี๋ยวเราจะพาเดิน นี่ไข่ปลานี้นะเป็นเม็ดทับทิมเลยอ่ะ สวยมาก ทุกคนคือจริงๆแล้ว ดาด้าจะบอกว่าปลาที่นี่เยอะมากแล้วมีหลายล็อกมากๆเลยนะ เสร็จเดี๋ยวจะพาเดินแต่ว่าอาจจะพาเดินไม่ทั่วถึงนะคะแต่เดี๋ยว เนี่ยปลาเนี่ย คือไข่ของปลานี้นะคะทุกคน ปลาจริงๆแล้วที่บ้านที่ดาด้าเคยทำคลิปมีคลิปแกงเทโพคือเนื้อปลานี้นะคะเขาไปทำเป็นปลาแดดเดียวที่บ้านจะเรียกว่าปลาหม้อหยองนะทุกคนเนี่ยไข่ก็จะเป็นอย่างนี้นะเนี่ยไข่เขาปลาริวกิวหรือว่าบางคนก็เรียกว่าปลาเรียวเซียวนะคะ เนี่ย หัวเขาแกงส้มอร่อยมากดาด้ามีคลิปอยู่นะ เนี่ยที่พี่เขากำลังสับอยู่เนี่ยค่ะทุกคน
นี่คือ
พี่ร้านนี้มีทุกวันใช่ไหมคะ
มีค่ะมีทุกวัน
อ๋อมีทุกวันเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะ มาที่นี่คือเอาลังมาด้วยเลยนะปลาสดมากทุกคน ปลาสดแบบว่าเดี๋ยวพาเดินดู ขอบคุณค่ะ นี่ปลาฉลามนะทุกคน ปลาฉลามนี่หนังก็จะหนานะ หนังก็จะหนานะคะเราแบบว่าเวลาทำนี่จะทำแบบค่อนข้างยากนิดนึงนกกระทานะ ทุกคนถ้าจะบอกว่าปลาแบบว่า ปลาเยอะจริงๆ ปลาเค็มปลาแดดเดียวคือแบบว่าเยอะมาก ปลาแดดเดียวนะ ปลาหมึก ปลาหมึกนะ แต่ได้จะให้ดูปลาหมึกนี้เขาชื่อว่าปลาหมึกกระตอยนะคะทุกคนปลาหมึกนี้ก็เป็นไข่นะทุกคน นี่ เอาไปต้มก็ได้เอาไปทำต้มยำก็ได้นะ อันนี้ไม่รู้มีไข่ไหมนะแต่ว่านะ นี่ไข่ล้วนๆปลาหมึกนี่ไข่เต็มเลยนะ ที่เราเห็นอยู่นะ เนี่ยที่เราถ่ายมาเมื่อกี้ ตรงนี้เป็นปลากระพงแล้วก็เป็นปลาสากนะคะทุกคนปลาสากนี้เราส่วนมากที่จะเอาไปทำคือเป็นทำน้ำยาขนมจีนนะเพราะว่าเนื้อเขาจะเยอะนะคะแล้วก็เนื้อเขาจะเนียนละเอียดนะคะปลาสากนะ นั่นก็จะเป็นปลาจาระเม็ดนะคะปลาจาระเม็ดขาวนะ ปลาที่นี่ส่วนมากเป็นปลาเรือเล็กนี่จะสดมากเลยนะคะเป็นพวกปลาแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยทุกคนนะได้จะให้ดูเป็นพวก ของแห้งนะของแห้งที่นี่ส่วนมากก็จะมีเป็นปลาแห้งอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็ที่นี่ถ้าใครมาตลาดม่วงงามก็เป็นกะปินะคะนี่ กะปิม่วงงามนะคะทุกคนก็จะแห้งกะปิก็จะแห้งนะ ได้ดูกะปิก็เป็นลักษณะแบบไหนนะ เนี่ยกะปิก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะกะปิม่วงงามเขาดังนะทุกคนแห้งนะนี่หนางเขาเรียกหนางนะคะนี่เป็นหนางหัววัวนะคะแล้วก็เป็นพวกเครื่องแกงนะคะนี่ เป็นพวกเครื่องแกงนะคะ แล้วก็นั้นจะเป็นซุปเนื้อนะคะ เป็นพวกเครื่องแกงนะทุกคน เครื่องแกงค่อนข้างเยอะมากเลยนะ เครื่องแกงกะปิ เครื่องแกงแล้วก็กะปินะกะปิม่วงงามนะคะถ้าใครมานะคะทุกคนกะปิเขาอร่อยนะที่นี่นะ ให้ทุกคนนะได้ดู ให้ดูผักเสี้ยนดองนะ นี่ผักเสี้ยนดองกินแบบนี้เลยก็ได้หรือว่าไปแกงส้มก็ได้นะ นี่ค่ะ กิมจิเมืองไทยนะคะทุกคน เนี่ยทุกคนที่ดาด้าแนะนำอีกอย่างนะถ้าเกิดใครมาตลาดนี้นะเป็นน้ำส้มนะคะทุกคน น้ำส้มตะโนดน้ำส้มนี้เขาเป็นแบบว่าทำจาก ต้นตาลนะทำจากงวงของต้นตาลนะคะนี่ เดี๋ยวด้าจะเอาไปทำแกงส้มนะคะ แม่ค้าขายยังไงคะ วันนี้ก็ได้ปลามาเยอะมากเลยอันนี้บริเวณด้านนอกนะคะเผื่อว่าใครมานะ ใครมาด้านนอกด้านหน้าตลาดนะคะว่าเขาขายอะไรกันบ้างนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อยำหอยดอง ยำหอยดองนะคะทุกคน ของกินเยอะมากเลยนะ ของกินเยอะมากข้างหน้านะคะทุกคน นี่
ไอ้นี่ลวกแล้วเหรอลวกแล้ว
นะคะ นี่สาหร่ายค่ะ
ขายกองเท่าไหร่อ่ะ
สาหร่ายนี้เป็น
20เหรอ
สาหร่ายผมนางนะคะทุกคน
เอา
จะมีไอโอดีนสูงมากเลยนะ
กองหนึ่ง
เขาเรียกว่าสาหร่ายผมนางนะแต่ว่าเราจะเอามาลวกแล้วก็มาทำแบบนี้ค่ะเนี่ยยำเนี่ยดาด้าชอบกินมากเลยเคยมีคลิปนะที่ว่ายำสาหร่ายเนี่ยค่ะ ทุกคนดาด้าจะให้ดูขนมนะแต่ไม่มั่นใจว่าจะเอาลงได้ไหมเพราะว่าเสียงเพลงค่อนข้างดังสักหน่อยนะคะเดี๋ยวดาด้าดูว่ามีขนมอะไรบ้างนะเป็นขนมพื้นเมืองของสงขลานะคะทุกคน ไอ้ขนมเนี้ยดาด้าเคยมีคลิปทำขนมดูอยู่นะขนมดูนะทุกคนถ้าใครอยากทำกินนะดาด้าจะแปะลิงก์ไว้ให้วิธีการทำนะคะ นี่นะ นี่เขาเรียกนมอะไรเนี่ยบ้านจ้า
ขนมดูใส่งา
อ๋อนี่ก็มีแบบใส่งาทุกคนเป็นแป้งเดียวกันแต่ว่าเคลือบงาข้างนอกใส่งาข้างนอกนะ และนี่เป็นแบบรสดั้งเดิมนะ ขนมดูนี่เขาจะทำแป้งกับข้าวเหนียวเราไปคั่วก่อนนะคะแล้วก็มันจะหอมมากคือบางคนบอกคล้ายขนมญี่ปุ่นไม่คล้ายนะถ้าเวลากินนะคะแต่นี่ไม่รู้ว่าเขาใส่กะทิไหมนะที่บ้านจะทำใส่กะทินะคะแล้วแต่สูตรนะคะ ถ้าไม่ใส่กะทิจะเก็บได้นาน แต่ถ้าเราทำทานเองใส่กะทิก็จะอร่อย เอาเบียร์ก่อนอย่าไม่ขาลืมนะว่ะ ขนมกอเป็ดนะคะทุกคน ได้ดูนะ เนี่ยเป็นพวกขนมเนี่ย อันนี้เราเรียกขนมขี้ควันนะ เนี่ย ขนมตุ๊บตับนะคะมันมีหลายขนมมากเลย อันนี้หัวครก ผัดน้ำผึ้งนะคะแต่เขาไม่ได้ใส่ใบไม้นี่เขาทำแบบนี้นะเขาใส่แปะแซแล้วมันจะแข็งแข็งแบบนี้ค่ะทุกคนแล้วก็จะมาตัดใส่ถุง อันนี้ เคลือบน้ำตาลทรายนะคะเป็นเม็ดมะม่วงเหมือนกันนะคะ นี่แบบนี้นะคะ ดาด้าซื้อนี้ซื้อยำสาหร่ายนะ ไอโอดีนสูงมากเลยนะคะอันนี้นะ นี้ที่ดาด้าถ่ายอยู่บริเวณด้านนอกนะ บริเวณข้างนอกตลาดนะคะด้านหน้าตรงที่ดาด้าจอดรถแล้วก็เดินมาเนี่ยค่ะด้านหน้าจะมีขายเป็นพวก ขนมกินเล่นนะเป็นพวก ของกินเนี่ยค่ะนี่เป็นโรตีนะคะทุกคน โรตีโอ้ยขายดีมากแม่ค้าทำเยอะมาก ขายดีนะ อ๋อลูกชิ้นปลา
ย่างค่ะไม้ละ3 บาทเลยจ้า
ลูกชิ้นปลาทุกคน ลูกชิ้นปลานะคะทุกคนเนี่ยดาด้าซื้อลูกชิ้นปลาเป็นคนชอบกินปลานะ คือว่าเสียงเพลงค่อนข้างดังมากนะ ดังแบบว่าตลอดสายเลยอะค่ะ อันนี้เป็นกระเพาะปลาหม้อใหญ่ๆเลยนะคะแล้วก็เป็นข้าวต้มกุ้งนะคะทุกคน เป็นข้าวต้มกุ้งนะคะ
มาเล่น
ไปฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกของทอด เป็นกระโปะทอดที่เราเห็นคือเป็นกระโปะแล้วก็เป็นอันนี้ทอดมันนะคะ นี่พี่ก็กำลังทอดอยู่คือกระโปะนะคะทุกคน เป็นข้าวเกรียบที่เป็นแบบว่าคล้ายๆกับเป็นข้าวเกรียบสดนะคะ ไม่รู้เสียงจะเบาไปไหมนะคะ นี่ลูกชิ้นทอดนะคะ กระโปะก็คือจริงๆอ่ะกระโปะเนี่ยดาด้าเคยถ่ายไปหลายครั้งแล้วเหมือนกันเป็นเขาเรียกว่าเป็นข้าวเกรียบปัตตานีอะค่ะเป็นข้าวเกรียบสดนะ ช่องร้อยเมืองใต้ ของอร่อยปักใต้นะสตอค่ะทุกคนสด นี่ลูกเนียงลูกตอเม็ดใหญ่มากเลย เม็ดเป่งๆเม็ดใหญ่มาก ดูเม็ด ดาด้าถ่ายอันนี้ขนมบ้าบิ่นนะทุกคน หอมมากเลยอ๋อ ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะคะทุกคน เราเห็น โอ้ยตรงนี้ขนมเยอะมากเลยอ่ะ นี่ขนมไอ้นั้น ขนมปากหม้อทุกคน นี่ขนมปากหม้อ เนี่ยค่ะคล้ายปือคะ
ค่ะ
คล้ายปือคะ
กองละ20ค่ะ
ต้อง20มีไส้หวานกับไส้เค็มนะคะทุกคน เนี่ยที่ก้าเขากำลังทำอยู่นี่คือไส้เค็มนะ
คือแม่ค่ะต้องพร้อมเลย
กินกาแฟจ้ะ
ไม่ให้เรากินบ้างอ่ะ
ให้กินทำไม
สีสวยมากเลยอ่ะมีขนมโคด้วยนะ
ถ้าโพเด็กนี่
ทุกคนขนมพวกนี้ดาด้าเคยมีคลิปวิดีโอที่ทำอยู่นะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะเป็นสาคูไส้หมูแล้วก็เป็น ที่บ้านเรียกขนมกล้วยขอโทษ เมื่อกี้พอดีคนเดินผ่านมากระตุกนิดนึงนะคะอันนี้เขาเรียกว่าขนมโคนะแต่ถ้าภาคอื่นเขาเรียกว่า อะไรนะเขาเรียกขนมต้มนะมั้งภาคอื่นนะไม่มั่นใจนะคะ จะใช้แป้งข้าวเหนียวแล้วก็เป็นมะพร้าวอ่อนเคลือบข้างนอกนะคะ อันนี้ก็จะมีหลายไส้เป็นไส้กุ้งไส้ไก่ไส้หมูได้หมดเลยนะคะแต่เราจะเรียกส่วนมากว่าสาคูไส้หมูนะทุกคน เอดาด้าสั่งน่าจะเป็นไส้เดียวกันนะเป็นขนมปากหม้อนะคะ ก็เอาไส้เค็มนะกล่องนึงนะคะ
ว่ารุงไปว่าผัก
ก็ทุกคนดูอันนี้นะถ้าได้ดูนะ มันใหญ่มาก คนดูอันนี้นะ นี่เป็นซุปเนื้อทุกคนดูแต่ มันใหญ่มาก ของกินเยอะมากตรงนี้นะ นี่ดูนี้นะไส้ ไม่รู้มีไส้อะไรบ้างเลยถามแม่ค้าก่อนเดี๋ยวมันน่ากินมาก ทุกคนมาได้ดู เนี่ยเดี๋ยวเราขอซื้อก่อนนะทุกคนนะ